สบายดีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะทุกคนหนูเป็นคนลาวนะคะ ที่มาเรียนต่อที่ไทยนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้นะคะ ทุกคนน้องตุ๊กตาเองก็จะมาตอบคำถามที่หลายคนถามกันเข้ามาว่าทำไมคนลาวนะคะ ถึงชอบมาทำงานที่ประเทศไทยนะคะ เพราะอะไรกันนะคะ วันนี้จะมาสรุปย่อๆให้ฟังนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมาเล่า story สั้นๆนะคะ จากแม่หนูนะคะ ชื่อว่าแม่คูณนะคะ สมัยแต่ก่อนแม่คูณตอนประมาณไม่รู้ว่าแม่อายุเท่าไหร่ตอนที่แม่เป็นสาวอ่อๆนะคะ ทุกคน ก่อนที่จะได้พบกับพ่อสมศักดิ์ก่อนที่จะได้พบรักกับพ่อสมศักดิ์นะคะ แม่คูณนะคะ เป็นสาวลาวคนหนึ่งที่เติบโตมาในชนบทนะคะ และหนูก็เป็นลูกสาวของแม่คูณนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะคะ แม่คูณอายุ สี่สิบสี่ ปี อายุเท่ากันกับพ่อสมศักดิ์เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ท่านทั้งสองดำรงชีวิต ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ แต่หนูเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหนูถึงไม่อยาก เอ้ยไม่ค่อยชอบการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสักเท่าไหร่ คือบางคนว่าทำไมน้องตุ๊กตาไม่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน หนูชอบในการเรียนที่ประเทศไทย ซึ่งหนูอยากทำงานที่ไทยค่ะ จริงๆแล้วถามว่าทำงานที่ลาวได้ไหมโอ้ยถ้ามีงานที่ลาวแล้วได้เงินเดือนเยอะๆหนูก็อยากจะทำงานที่ลาวนะคะ แต่หนูรู้สึกว่าการทำงานที่ไทยหาเงินค่อนข้างที่จะง่ายกว่า แล้วก็พอแบบส่งให้พ่อกับแม่ที่บ้านค่อนข้างที่จะแบบได้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคุ้มค่ากับการที่จะส่งเงินกลับบ้านค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตพูดภาษาไทยนะคะ แต่ถ้าหากว่าพูดภาษาไทยไม่ชัดคำไหนกราบขอโทษขออภัยด้วยด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นคลิปที่ขอให้ไม่เกิดดราม่านะคะทุกคนเป็นคลิปที่เรื่องราวสั้นๆนะคะ ทุกคนที่ไม่อยากที่อยากที่จะมาตอบ อยากที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ คลิปนี้ไม่ซ้ำกับคลิปใดแน่นอน เพราะว่าคลิปนี้ยังไม่ได้ค่อยเล่าที่แบบชัดเจน แต่เป็นคลิปที่ตอบคำถามมั่วๆแต่ว่าหนูเองได้มีการทำตอบคำถามนะคะ คลิปนี้แบบนี้ลงไปในช่องทางแอปฟ้าแล้วก็แอปดำแล้วนะที่เรียบร้อย ซึ่งอันนี้เป็นแอปแดงนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนว่าทำไม present ตัวเองก่อนว่าหนูนะคะ ตุ๊กตาเป็นลูกสาวเดียวอายุสิบเก้าปีนะคะ สถานะหัวใจโสด เข้าเรื่องกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งทำไมคนลาวถึงชอบมาทำงานที่ไทย ทำไมหนูต้องมี energy ขนาดนี้ด้วย คือพูดตรงๆนะคะทุกคนด้วยความที่ว่าความลำบากมันทำให้คนเราต้องดิ้นรนค่ะ ทุกคนเข้าใจคำนี้ไหมคะ คือสำหรับคนที่แบบไม่ได้แบบลำบากแต่เด็กน้อยก็อาจจะบ่ฮู้และอาจจะบ่เข้าใจ แต่ว่าสำหรับหนูนะคะ หนูเข้าใจความหมายนี้ดีว่ากำลังสื่อและมีความหมายประมาณไหน แบบไหน ความรู้สึกยังไง เพราะว่าหนูผ่านเรื่องราวความยากลำบากมาก่อน ไม่งั้นหนูคงไม่ดิ้นรนมาเรียนถึงที่นี่นะคะพูดง่ายๆเลย คือคนลาวที่เขามาทำงานที่ไทยอะค่ะ ถามว่าทำไมคนลาวถึงนิยมมาทำงานที่ไทย เรื่องแรกเลยนะคะ ค่าเงินค่ะ เรื่องแรกเลยว่าค่าเงินในประเทศไทยค่อนข้างที่จะแบบหลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าเงินบาทเป็นเงินที่แข็งค่ามากๆ พอเงินบาทไปเปรียบเทียบกับที่ลาวมันอ่ะก็จะได้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ตรงกันข้ามจากถ้าเงินกีบมาแลกเป็นเงินบาทจะตรงกันข้ามกันมากๆเลย เสียค่าธรรมเนียมเยอะ แต่ถ้าเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินกีบ มันคุ้มอะค่ะ แล้วการทำงานที่ไทยนะคะทุกคนซึ่งแม่หนูสมัยก่อนแม่คูณนะคะ คือสมัยตอนนั้นแม่เป็นสาวๆอ้อๆแม่คูณมาทำงานที่ไทยจังหวัดบึงกาฬของประเทศไทยนะคะทุกคนซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าแม่คูณเองนะคะ ถ้าจะเปรียบเทียบสมัยนู้นคือเงินไทยก็มีค่าตั้งแต่สมัยนู้นเนาะ แล้วทีเนี้ยแม่ก็มาทำงานที่ไทย ซึ่งสมัยนั้นก็เงินเดือนน่าจะประมาณ สามพัน มั้ง สองพัน สามพัน มั้งหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ สองพัน สามพัน นั้นมันโคตรที่จะมีค่ามาก ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ได้จบปริญญาตรีทำงาน เอ็ม โอ ยู หรือว่าทำบัตรทำงานทั่วไป ทำงานที่ไทยได้เงินเดือนละเป็นหมื่นนะทุกคนคิดดู แล้วเงินหนึ่งหมื่นนะพอเปรียบเทียบเงินที่บ้านหนูอะประมาณหก ล้านเกือบจะเจ็ดล้านแล้วนะปัจจุบันจะถึงเจ็ดล้านแล้วค่ะทุกคนคิดดูนะคะว่าหนูอะ การทำคือเงินหกล้านเจ็ดล้านที่ลาวอะมันเป็นอะไรที่เยอะมากๆ คือบางทีบางครั้งทำงานสองเดือนถึงจะได้เท่ากับเท่ากับหนึ่งหมื่นที่ไทย อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าหนูมีเพื่อนทำงานที่ลาวเยอะมาก และทำงานร้านอาหารทำงานร้านอาหารที่ไทยเงินเดือนหมื่นกว่าหรือหมื่นห้าไอ้หมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วถ้าทำงานที่แบบเขาทำงานทำงานสามเดือนหรือสองเดือนเขาจะได้หนึ่งเดือนจะได้ประมาณหนึ่งหมื่นถ้ารวมๆพออันนี้เล่าจากเพื่อนที่แบบเขาทำงานในร้านอาหารให้ฟังเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาอะเรียนไม่จบแล้วเขาก็ออกโรงเรียนช่วง high school ออกโรงเรียนมาทำงานหาเงินเพราะว่าพ่อแม่ไม่มีเงินทางบ้านจนพูดง่ายๆ มีญาติมีน้องหลายคนแล้วต้องแบบเราเป็นพี่คนโตเพื่อนก็เลยต้องออกโรงเรียนมาหางานทำที่เวียงจันทร์อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าคือเงินปัจจุบันเนี้ยคือจะใช้ตัวเองแทบจะแบบไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็แบบบ่นบ่นบ่นให้ฟังตอนช่วงที่กลับลาวช่วงที่ปิดเทอมแล้วกลับลาวไปอยู่ที่ลาวอะค่ะ ใช่อุ้ยได้ยินเสียงนก แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกคนในการที่คนลาวมาทำงานที่ไทยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่ะเมื่อกี้เรื่องที่หนึ่งแล้วอ่ะมาเรื่องที่สองกัน เรื่องที่สองนะคะก็คือคนลาวทำไมถึงชอบมาทำงานที่ไทยทางอ๋อเพราะว่าภาษาลาวและภาษาไทยนั้นนะคะ ทุกคนมีความที่คล้ายกันมากๆสังเกตดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าหนูไปทำงานที่จีนอะ ประเทศออสเตรเลียอะ ประเทศ อ่าแบบเรียนแบบไปทำงานต่างประเทศ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น Japan China China เวียดนาม คือทุกคนจะต้องฝึกภาษาก่อนถูกไหมคะ ถ้าแบบไปทำงานที่นู่นแล้วเราไม่ได้ภาษา เราจะเอาตัวรอดยังไง ใช่ไหมคะ อย่างน้อยเราก็ต้องได้ภาษา เราต้องมีการฝึกภาษาก่อน อย่างน้อยเราก็ต้องมีการดิ้นรนในการฝึกภาษาก่อน แล้วทั้งๆที่แบบประเทศเวียดนามเอ่ยประเทศจีนเอ่ย ประเทศเมียนมาเอ่ยมันอยู่ใกล้ประเทศลาวมากเหมือนกับประเทศไทยที่อยู่ติดกับไอ้ลาวเหมือนกัน แต่ว่าคนลาวนิยมมาทำงานที่ไทยเพราะว่าหนึ่งภาษาไทยและภาษาลาวและวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมลาวมีความที่คล้ายกันมากๆเลยนะคะฉะนั้นคนลาวเลยนิยมในการที่จะมาทำงานที่ประเทศไทยหนึ่งเลยคือเราเขาเอ่ยคือเขาไม่ต้องฝึกภาษา เมื่อหนูมาเรียนที่ไทยหนูเข้าใจภาษาไทยนะคะเวลาที่คนไทยพูดสามารถพูดภาษาไทยได้แต่ไม่ได้ตรงเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้พูดชัดสักขนาดนั้น แต่ว่าคนเขาที่มาทำงานที่ไทยเขาพูดภาษาไทยเข้าใจภาษาไทยพูดภาษาลาวคนไทยเข้าใจพูดภาษาไทยคนไทยเข้าใจภาษาลาว อย่างเงี้ยค่ะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องฝึกภาษาในการมาทำงานที่ไทย แล้วอย่างที่สามคือง่ายในการเดินทางไปมาหาสู่กันง่าย แน่นอนว่าในการที่แบบว่าเราจะทำงานที่ประเทศไหนก็ทำตามแต่ถ้าเรามาถูกต้องตามกฎหมายในเรื่องของการใช้ชีวิตจะง่ายมาก จะง่ายมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ไทยหนึ่งการอยู่การกินอะไรคล้ายกันมากๆ อันนี้คือสามเรื่องราวที่หนูสรุปย่อยๆให้ทุกคนฟังเลยเข้าใจเลยง่ายๆ คือหนึ่งเงินเดือนเยอะสองไม่ต้องฝึกภาษานะคะ อะไรสามไปมาหาสู่กันง่าย ใช่ไหมคะไปมาหาสู่กันง่ายมาก แล้วณปัจจุบันนี้นะคะอุ้ยคนไทยมีแฟนเป็นสาวลาวเยอะมากไม่อ่ามันมีคอนเทนต์หนึ่งที่หนูทำที่หนูทำเล่นใน TikTok หรือว่าในแอปฟ้าหนูทำลงประมาณว่าหนูทำลงประมาณว่าเอ่อประมาณไหนนะประมาณว่า คนลาวกับคนไทยไม่ใช่พี่น้องกัน แต่เป็นแฟนกัน อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่หนูทำลงเล่นๆ แต่หนูไม่คิดว่าจะมีกระแสตอบรับได้ดีขนาดนี้บอกว่าน้องตุ๊กตาพูดได้น่ารักหรือว่าอะไร แต่จริงๆแล้วหนูก๊อปปี้มาจากในคลิปเล่นจากคนอื่นแค่นั้นเองค่ะ อย่างที่หนูบอกนะคะทุกคนซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยลาวกับไทยไม่ใช่พี่น้องกันลาวกับไทยไม่ใช่นั่นนู่นนี่ลาวกับไทยไม่นั่นลาวกับไทยนี่ คือหนูไม่ได้คิดเลยนะคะ หนูแค่คิดว่าการที่แบบคนลาวทำงานที่ไทยอ่ะทุกคนย่อมที่จะแบบอยากมีอนาคตที่ดี และหนูเชื่อว่าในการตัดสินใจของแต่ละคนน่ะ ทุกคนเลือกทางที่ดีให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอนาคตหรือว่าจะเป็นเรื่องการหาเงิน บางคนนะคะ ด้วยความที่ว่าฐานะยากจนมากๆ แล้วก็มาทำงานที่ไทย ได้เงินเดือนที่ไทย ส่งให้พ่อแม่ที่ลาว สร้างบ้านที่ดีให้พ่อแม่ใช้ชีวิตอยู่ ซื้อกับข้าวอร่อยๆให้พ่อแม่ได้กิน มีรถให้พ่อแม่ได้ขับ มีเงินให้พ่อแม่ได้ใช้ มีเงินเก็บในเวลาที่พ่อแม่เจ็บป่วย สามารถ support ได้ พูดง่ายๆการทำงานที่ไทยสามารถ support คนที่บ้านได้ ไม่ว่าเราจะทำงานที่ประเทศไหนก็ตามแต่ วันนี้แค่มายกตัวอย่างแค่คนลาวที่มาทำงานที่ประเทศไทย แต่คนลาวไปทำงานที่เกาหลี หรือว่าประเทศอื่นๆ ก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะ แต่หมายถึงเปรียบเทียบว่าเอ้ยทำไมคนลาวถึงมางานทำงานที่ประเทศไทยมากกว่า เพราะว่าในเรื่องของภาษานี่แหละง่ายมาก และการไปมาหาสู่ในการทำวีซ่า หรือว่าบัตรการทำงานที่ไทยอ่ะเข้ามาที่ไทยอ่ะทำงานง่ายมากๆนะคะทุกคน ถ้าสมมติว่าเราจะไปทำงานที่ประเทศ Japanese โอ้ Japan Japan นี่โอ้โอ้ Japan นี่มันใช้กับ language หรือว่าผู้คนใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็น Japan ก็จะใช้กับประเทศ country มากกว่า ฉะนั้นเลยบอกให้รู้ได้เลยว่า ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะทุกคนคือ ทุกคนย่อมดิ้นรนค่ะ ทุกคนดิ้นรนให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเสมอ หนูเองก็เช่นเดียวกันทำไมทำไมน้องตุ๊กตาถึงมาเรียนที่ไทยทำไมน้องตุ๊กตาไม่ไปเรียนที่ประเทศเวียดนามทำไมน้องตุ๊กตาไม่ไปเรียนที่ประเทศจีนทำไมน้องตุ๊กตาไม่ไปเรียนที่ประเทศอื่น หนูไม่รู้แหละ หนูแค่คิดว่าหนูก็เลือกทางที่ดีให้กับตัวเอง หนูแค่เลือกทางที่ดีให้กับตัวเอง ถึงแม้ว่าการตัดสินใจนั้นคนอื่นจะไม่มีความ คนอื่นจะ disagree กับหนู แต่ว่าหนูก็คิดว่าอ้าวหนูพึงพอใจ หนูมี confidence ในตัวเองเสมอในการใช้ชีวิต หนูพึงพอใจในการที่หนูตัดสินใจมาเรียนต่อที่ไทย หนูไม่ได้ว่าอุ้ยมาเรียนที่ไทยแล้วนั่นนู่นนี่ต่างๆ ไม่ อะไรที่หนูยังไม่เพียบพร้อม อะไรที่หนูยังไม่ดีพอ หนูก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราไม่ดีพอ เรารอโอกาสนั้น เราไม่มีโอกาสนั้นได้มาเรียนที่ไทย เราไม่มีโอกาสนั้นโน่นนี่ เราไม่มีโอกาสได้ไปนู่น เราไม่มีโอกาสที่จะรวยหรอก เราคงไม่รวยหรอกเพราะเราจน รวยเขารวยเราไม่เหมือนกันนี่ค่ะ ความรวยของแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับพึงพอใจของแต่ละคนซะมากกว่า ถ้าหากว่าพี่คือหนูจนมากเลย หนูอ่า พี่จนมากเลยน้องตุ๊กตารับได้ไหมอ้าว คือพี่ทำไมพี่คิดว่าพี่จน พี่คิดว่าพี่พึงพอใจในตัวเองแค่นั้นหรอ พี่ไม่คิดที่จะดิ้นรนหาเงินบ้างเลยหรอคะ ทุกคนมันมีหลากหลายการหาเงินนะคะ อีกอย่างคุณก็มีโทรศัพท์อยู่ทำไมไม่หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตบ้าง ถูกไหมคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ทำไมว่า เอ้ยน้องตุ๊กตาทำไมพูดภาษาไทยได้ เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ทุกคน ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคน เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ คือหนูไม่ได้มองว่าหนูไม่หนูไม่เคยคิดที่จะดูถูกใครเลยว่าทำไมคุณไม่นั่นทำไมคุณไม่นี่ หนูไม่เคยดูถูกพ่อกับแม่ตัวเองทั้งๆที่พ่อกับแม่ไม่ได้เรียนจบไม่ได้เรียนสูงเลย พ่อกับแม่เรียนแค่ประถม จบแค่ประถม หนูไม่เคยดูถูกพ่อกับแม่ หนูคิดว่าเอ้ยพ่อกับแม่โคตรเก่งเลยที่เลี้ยงหนูมาที่เลี้ยงพี่ชายที่เลี้ยงลูกๆมาได้โตขนาดเนี้ย เลี้ยงหนูโตได้มาขนาดนี้ เลี้ยงหนูโตมาจนได้เถียงแม่ช็อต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 ได้ขนาดเนี้ย พ่อแม่ไม่ธรรมดานะคะ พ่อกับแม่เก่งมากๆเลย ขนาดที่ว่าท่านไม่ได้เรียนจบสูงๆ ฉะนั้นใครที่จะเรียนสูงหรือไม่สูง จบระดับสูงปานกลางแค่ไหน ประถม มัธยม ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ไม่ได้วัดคุณค่ากันที่การศึกษานะคะ แต่เขาวัดกันที่การพัฒนาของแต่ละคนซะมากกว่า ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง คนที่เรียนจบไม่สูงก็สามารถเลี้ยงลูกโตได้ คนที่เรียนจบสูงก็สามารถเลี้ยงลูกโตได้ มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละคนซะมากกว่า ใช่ค่ะ หนูเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนลำบาก ก็เลยต้องดิ้นรนอะไรหลายๆอย่าง แต่หนูเชื่อนะคะว่าการดิ้นรนของหนูเนี่ยแหละ หนูเชื่อเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ก่อนกว่าที่หนูจะมาถึงจุดนี้ หนูใช้ชีวิตที่แบบลำบาก แต่ในหน้าที่เนี้ยลำบาก พ่อแม่ลำบากมากกว่าอีก คิดดู หนูเลยเข้าใจว่า อ๋อ นี่นะกว่าจะได้เงิน โอ้ นี่นะกว่าจะได้เงินแต่ละบาท อ๋อ นี่นะความจนเป็นยังไง อ๋อ นี่นะการไม่มีเงินเป็นยังไง อ๋อ แบบนี้นะการไม่มีข้าวกินเป็นยังไง ความรู้สึกมันเป็นยังไง การที่โดนเพื่อนเหยียดเป็นยังไง การที่โดนที่แบบว่าเพื่อนไม่เล่นด้วยเป็นยังไง คือมันเข้าใจในหลายๆอย่างค่ะ มันเลยทำให้แบบผู้คนต้องเติบโตและดิ้นรน สังเกตดูว่าคนลาวที่มาทำงานที่ไทย สรุปได้ง่ายๆเลย คนลาวที่มาทำงานที่ไทยจะมีความอดทนมากๆ เพราะว่า เขาผ่านอะไรเยอะแยะมามากมายเขาเห็นความลำบากตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน หนูเชื่อและหนูรู้ว่าทุกคนไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ตัวหนูเองก็เช่นเดียวกันและทุกคนเองก็เช่นเดียวกันใครที่เติบโตมาในสังคมที่ดีมีเงินมีทองใช้ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายก็ถือว่าดีไปนะคะก็ถือว่าดีไปแต่หนูเองก็ไม่ได้เคยที่คิดว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนรวยว่าทำไมพ่อถึงไม่รวยทำไมแม่ถึงไม่รวยไม่เคยคิดเลยทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่มีเงินเอาให้หนูเยอะๆหนูจะได้แบบเรียนมหาลัยดีๆหนูจะได้มีเงินใช้เยอะๆหนูจะได้ซื้อโทรศัพท์ดีๆของแบรนด์เนมใช้ไม่เคยคิดเลยค่ะ ไม่เคยคิดเลย เพราะพ่อกับแม่ก็ไม่สามารถเลือกเกิดได้เหมือนกัน ถูกไหมคะแล้วคิดดูนะคะว่าถ้าหนูพูดคำนี้ออกมาให้พ่อกับแม่ฟังว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงไม่มีเงินให้หนูเหมือนคนอื่นไม่เหมือนคนนั้นเหมือนเพื่อนคนนี้ตอนเด็กหนูไม่ได้กินสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะว่าแม่ไม่มีเงินให้ทำไมแม่ไม่มีเงิน คิดดูนะคะว่าถ้าพ่อแม่ได้ยินคำนี้ที่หนูพูดออกไปอย่างเงี้ยกับท่านท่านจะเสียใจมากแค่ไหน ถูกไหมคะ ทั้งๆที่หนูที่ผ่านมาหนูก็เห็นว่าพ่อกับแม่ดิ้นรนมากแค่ไหนกว่าที่จะได้เงินมากว่าที่จะแบบเลี้ยงซื้อข้าวมาให้หนูโตได้ นั่นแหละมันเลยทำให้หนูรู้ว่าอ๋อ หนูเห็นคนลาวมาทำงานที่ไทยหนูเจอคนลาวทำงานที่ไทยหนูยินดีหนูทักทายอุ๊สบายดีมาจากแขวงใดเนาะมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยโดนแล้วว่าเป็นอะไรแน่คิดฮอดบ้านบอปีใหม่สงกรานต์นี้ได้กลับบ้านบอ หนูไปไป ที่ไหนนะตอนนั้นไปสนามบินสุวรรณภูมิ เป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะแต่ว่าหนูไปเจอคนลาวที่ทำงานเกี่ยวกับร้านอาหารเพราะว่าใน food court ที่แบบในใน food ที่ใน food court ที่แบบอยู่ใน สนามบินอ่ะ นั่นแหละ airline อยู่ในสนามบินอ่ะฮะ แล้วสนามบินอ่ะ airport airline วะแล้วทีเนี้ย คือหนูเจอคนลาวที่กำลังทำกับข้าว หนูได้ยินเสียงพี่เขาคุยเป็นภาษาลาวกันตอนแรกพี่ก็ถามว่า รับอะไรดีครับเมนูอะไรดีครับ แล้วจากนั้นเขาหนูก็บอกว่าอ๋อผัดกะเพราค่ะหนูชอบกินผัดกะเพราทะเลมากผัดกะเพราทะเลค่ะขอไม่เผ็ดนะคะ หนูก็นึกว่าเป็นคนไทยแล้วพี่เขาอ่ะหันไปคุยกับเพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยเฮ็ดผัดกะเพราเด้อเพื่อนสั่งผัดกะเพราบ่เผ็ดผัดกะเพราทะเลบ่เผ็ดหนูก็เลยอ๋อ แล้วหนูก็บอกว่าอ้ายเป็นคนลาวหวะ สบายดีด้วยเออสบายดีอ้ายเป็นคนลาวอ่ะอ้ายเพิ่นก็ยิ้มอ้ายเพิ่นก็ดีใจบอกว่าอ้าวแม่นแม่นอ้ายเป็นคนลาว อ้ายมาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยโดนแล้วหวะบ่เอ้ยโดนแล้วนะเอ้ยพี่อ้ายว่าอ่าอีกคนอ่ะเพิ่งมาแต่อีกคนมานานละบอกว่าอืมอ้ายเฮ็ดเวียกมาโดนแล้วประมาณ สามสี่ ปีได้แล้วแหละ แล้วหนูก็เลยถามว่าเอ้าอ้ายช่วงปีใหม่นี้บ่ได้กลับบ้านแน่บ่เพิ่นบอกว่าโอ๊ยบ่ค่อยได้กลับเลย อ่าบ่ค่อยมีเงินกลับบ้านดอกเงินได้เงินมาก็ส่งแต่กลับบ้านอะไรอย่างสินะ แบบก็เลยรู้ว่าแบบก็เลยได้รู้จักกันก็เลยแบบได้รู้จักกันว่าอ๋อคนเฮาอ่ะมันต้องดิ้นรนอีหลีทุกคนคือบางคนอ่ะ บางคนอ่ะคิดว่าการที่จะเอาเงินค่ารถ กลับไปหาพ่อกับแม่ได้เห็นหน้าพ่อกับแม่แต่ เขากับอีกสิ่งหนึ่งที่เขากลับคิดว่าอุ้ยเงินค่ารถน่ะเราเอาให้พ่อกับแม่ดีกว่าไหมให้พ่อกับแม่ไปซื้ออาหารอร่อยๆกินดีกว่าเราไม่กลับก็ได้ตั้งใจหาเงินแล้วส่งให้ท่านดีกว่า อันนี้คือความคิดของแต่ละคนแต่ละคนคิดได้เหมือนกันถามว่าทุกคนคิดถึงบ้านไหมคิดถึงนะคะ คิดถึงบ้านเหมือนกันหนูเองมาที่ไทยหนูก็คิดถึงบ้านเหมือนกัน สรุปง่ายๆสั้นๆเลยอย่างสามข้อสามข้อที่แบบคนลาวนิยมมาทำงานที่ไทย แต่ก็ต้องขอบคุณประเทศไทยนะคะแม่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนที่แม่มาทำงานที่ไทยมาทำงานร้านอาหารที่ไทยแม่ก็บอกว่าตอนนั้นแม่ก็มาตามเพื่อนเห็นเพื่อนเขามาทำงานที่ไทยแล้วทางบ้านเราก็ไม่มีเงินด้วยแม่ก็เลยแบบมาทำงานที่ไทยทางครอบครัวไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอ่าแม่ตู้แม่ตู้สี่ก็มีลูกหลานหลายคนไม่ค่อยมีตังทุกคนแยกย้ายเติบโตแต่งงานกันออกไปออกบ้านออกเรือนกันไปอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็แบบเออไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยแบบมาทำงานที่ไทยมาทำงานร้านอาหารมาที่บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ แม่ก็บอกว่าอุ้ยเจ้านายที่ไทยใจดีมากแต่ได้ยิน สิ่งที่ได้ยินประมาณเท่าที่แบบรู้จักคนไทยมาคนลาวจะชอบพูดเลยว่าคนไทยอ่ะเจ้านายไทยเจ้านายดีดีคนไทยเขาเป็นเจ้านายที่แบบดีมากแบบเอ็นดูคนไทยอ่ะมักเอ็นดูคนลาวอันนี้ยอมรับอีหลีทุกคนว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะเจ้านายไทยอ่ะมักเอ็นดูคนลาวเลยเพราะว่า เขาบอกว่าส่วนมากเจ้านายไทยจะบอกว่าคนลาวเป็นคนขยันเป็นคนแบบซื่อสัตย์ขยันอดทนนะคะแล้วจากนั้นก็เลยแบบเพิ่นกับแบบฮักเอ็นดูสินะ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละที่ได้ยินมาแม่นแหละคนไทยเป็นน่าฮักใจดีอย่างสินะ support คนลาวช่วยเหลือคนลาว แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้คนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยได้มาเรียนต่ออยู่ไทยอีกอืมอันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่มาเล่าให้ทุกคนฟังน้องตุ๊กตาเองก็เชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังดิ้นรนในการใช้ชีวิตคือกันทุกคนเกิดมาเพื่ออย่างเกิดมาเพื่อเอาตัวรอดในบนโลกนี้ บางคนก็เกิดมาแบบโอ้ยคิดว่าโอ้บ่มีอย่างดีแล้วต่อไปนี้ขี้ค้านไปขอทานดีก่อนบางคนก็คิดแบบนี้แต่ว่าคนเฮามันก็ บางคนเขากับเจ้าก็แบบคิดว่าคือกันเนาะทางเลือกย่างของชีวิตของแต่ละคนบ่คือกัน ฉะนั้นนะคะหนูเองก็จะพยายามดิ้นรนตัวเองให้มากที่สุดในการใช้ชีวิตแล้วก็ สร้างอนาคตที่ดีกับตัวเอง นะคะ เดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนเจ้าสบายดีสวัสดีค่ะใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าให้มีดราม่าเด้อเพราะว่านี่เป็นคลิปที่ยกตัวอย่างให้ทุกคนฟังซื่อๆว่าเป็นแนวไหนเดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สบายดีเจ้า